สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการอัปเกรดนะครับ เพื่อที่จะ อัปเกรดเป็น partner นะครับ อันนี้ก็คือ รหัสสมาชิกของเราชื่อเรานะครับ แล้วก็มาที่บัญชีนะครับ ข้างล่างจะเป็นรูปคนอยู่นะครับ จากนั้นก็ มาที่ อัปเกรดนะครับ ตัวสีทองทองตรงนี้นะ เขาก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกนะครับ ตามนี้นะครับ ตำแหน่ง partner นะครับ นี่ตำแหน่งเริ่มต้นก็คือ partner สามารถมีรายได้จากบริษัทได้นะครับ ตามเงื่อนไขบริษัทนะครับ การอัปเกรดก็คือการซื้อสินค้านั่นแหละนะครับ พอซื้อสินค้าเสร็จปุ๊บเราก็จะมีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ จากแอป ShopGenix แล้วก็มีลิงก์แนะนำนะครับ เราสามารถเชิญชวนเพื่อนๆ มาใช้แอปพลิเคชันตัวนี้แล้วสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ก็คือ เบื้องต้นนะครับ แค่จ่ายค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นแหละครับ ก็สามารถสร้างรายได้ได้เป็นทวีคูณเลยนะครับ รายละเอียดในการสมัครหรือว่ารายละเอียดแผนธุรกิจอะไรพวกนี้นะครับ จะมีวิดีโอแยกไว้ต่างหากอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสมัครเป็น partner นะครับ โดยสมบูรณ์แบบ ตำแหน่งที่เราจะสมัครก็คือตำแหน่งนี้นะ เซต พี สิบเก้า นะครับ ก็คือตำแหน่ง partner นั่นแหละ แต่ว่าเขาจะมีหลายเซตให้เลือก เมื่อเรากดซื้อนะครับ ระบบก็จะพามาหน้านี้นะครับ รายละเอียดสินค้านะครับ เขาก็จะแนะนำ ต่างๆมากมายตามนี้นะ แล้วก็บอกราคายอดรวมเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกรอกรายละเอียดนะครับ นี่เขาอยากรู้จักเรามากกว่านี้ เขาจะจัดส่งไปที่ไหนนะครับ โอเค เราก็กรอกที่อยู่เราไปนะครับ ชื่อแล้วก็เบอร์โทรจะขึ้นอัตโนมัติ ส่วนบ้านเลขที่เราต้องเพิ่มเอานะ เราจะชำระผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ เป็น คิว อาร์ Payment นะ เราจะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเลยนะ เราก็ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าที่อยู่ที่ให้ไว้เนี่ยถูกต้องไหม เบอร์โทร นามสกุล ชื่อนะครับ ถ้าเกิดเรากรอกผิด สินค้าที่เรา ก็สินค้าที่เราสั่งก็จะไม่ได้รับ โอเค เมื่อเราแน่ใจแล้วกดเลยนะครับ นี่สีเขียวเนี่ย ยืนยันการสั่งซื้อ เขาก็จะขึ้นเป็น pop-up มาแบบนี้นะ ยืนยันการสั่งซื้อ เราก็กดยืนยันเลยกดโอเค เขาก็จะไปหน้า คิว อาร์ Code อ่า นี่ไง เราก็ทำการแคปหน้าจอไว้นะครับ นี่ แคปหน้าจอ จากนั้น ถ้าใครมีมือถือสองเครื่อง หรือว่ามีเครื่องเดียวก็ได้ไม่เป็นไร ถ้ามีสองเครื่องเราก็ถ่าย คิว อาร์ Code ไว้ หรือว่าส่ง คิว อาร์ Code ที่เราแคปไว้มาอีกเครื่องหนึ่งก็ได้ จากนั้นเราก็เข้าระบบธนาคารนะ ระบบธนาคารผ่านแอปพลิเคชันทุกคนก็คงจะมีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาสแกนตัวนี้เพื่อที่จะชำระเงิน เราจะสแกนชำระนะครับ สแกนเพื่อจ่าย มันก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้มา นี่ครับ เราก็ยืนยันเลย อันนี้ในส่วนตัวผมจะให้ให้จำได้ว่าไอ้ส่วนนี้มันคืออะไร จากนั้นเราก็ทำการยืนยัน ชิง เรียบร้อยครับ เราก็กลับไปที่หน้าเมื่อตะกี้นะครับ หน้าแอปพลิเคชันตัวนี้ ตอนนี้ในระบบมันจะยังเฉยๆนะครับ เมื่อเราดูหน้าจอนี้ เราต้องเราต้องทำการ refresh ก่อน ตรงนี้เห็นไหมครับ ตำแหน่งมันยังเป็น user อยู่ เดี๋ยวเราทำการ refresh ก่อน เห็นไหมครับ ตำแหน่งใหม่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมอ่าทีนี้เราก็ทำการคัดลอกลิงก์แนะนำเพื่อนเลยนี่ เราจะทำการเอาไปตกแต่งใหม่ก็ได้หรือว่าจะเอาคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปเลยก็ได้นะนี่ก็ไปแนะนำเพื่อนได้เลยครับนี่อันนี้เราวางเป็น เป็นข้อมูลแรกไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาคัดลอกเอาทีหลัง เพื่อที่จะไปโปรโมทหรือว่าไปแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้มาสมัครลิงก์ของเรานะครับ เราก็จะมีรายได้ นี่ครับตามนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับ Shop Genix เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ บ๊ายบาย